ครับเทเท อันนี้เราก็อันนี้เอาอะไรลงครับ
เอาหมดหมดเลยเหรอครับ
หมดเลยครับ อันนี้คือ มูลสัตว์ มูลสัตว์หนึ่งส่วนแล้วก็ตามด้วย แกลบเท่าๆกันนะครับ โอเคน่าจะพอละ ทีนี้ปกติเนี่ยเวลาเราใช้แกลบในการปลูกพืชเนี่ย เราจะไม่ใช้แกลบที่เป็นแกลบใหม่ อ่าแต่ว่าการหมักตัวเนี้ยมันจะทำให้แกลบเนี่ยมัน คายไอ้ตัวสารที่มันอยู่ในเนี้ย คือในแกลบใหม่มันจะมีสารที่ยับยั้งการงอกของราก เพราะฉะนั้นเวลาที่เอาแกลบไปปลูกต้นไม้ถ้าเอาแกลบใหม่ไปเพาะต้นกล้ามันจะไม่งามรากมันจะกุดุดกิดิดนะครับ แต่ถ้าเราเอามาหมักเป็นอันนี้ก่อนเราไปปลูกต้นไม้ได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะประหยัดเวลาในการหมักแกลบไปสองเดือนนะครับ เอาคลุกให้เข้ากันป่ะนี่ เอามือส่วน
เอาเลยทีครับ
ไม่ แทงเหมือนแบบ ฆาตกรใจโหด กระหน่ำแทงเหยื่อซ้ำๆแม้ว่าเหยื่อจะสิ้นใจแล้วเขาก็ยังไม่หยุดแทง
ไปเอาหยังออก
เอา
อืมมันต้องเปย์ด้วยเนาะ
สุดยอด
ยอดเลย
นะครับอืม โอ้สุดยอดเลย ครับผสมให้เขาอย่าเสียบมือกันนะครับ
เอามือออกซะอย่า ก็เป็นอย่างไรอยู่อยู่จังเปลี่ยนกัน
ในในสูตรไม่ได้ใส่เลือดนะไม่ต้องเติมให้อาจารย์
ไป
ประมาณสี่ช้อนหนึ่งช้อน
มันคนเล็ก
สองช้อนสามช้อนสี่ช้อน ตามธรรมชาติและบ้านคนอื่น ทีนี้ก็เอา EM นะครับ เอาตัวนั้นก็ได้ตัวในแกลลอน เขย่า อ่าโอเค ตวงใส่ฝาก็ได้ครับสีฝา ถึงมือหอมช่วย อันนี้ใส่มากก็ไม่เป็นไรนะครับแค่เปลือง แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกปกติก็จะไม่ใช้จากแกลลอนโดยตรงปกติก็คือจะขยายแบบนั้นมาก่อน อ่า โอเคนะครับใช่ ตรงก้นๆถึงหรือยัง นี่เราใส่สักระยะหนึ่งแล้วก็คนไประยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเช็คความชื้นนะครับ เขาบอกว่าให้เช็คความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูยังไง
โอ้โห
คนโบราณว่ากำขี้ดีกว่ากำตด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเวลากำแล้วปล่อย
ก่อน
ก่อยมันจะจะต้องเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ ไม่ควรมีน้ำออกจากมือแต่เมื่อกี้มันมีใช่ไหม
พ้นแม่เอก
อ่าเราลองคนใหม่ให้มันทั่วกัน คนทั่วๆแล้วก็ไม่ต้องเติมละน่าจะพอดีแล้วครับ
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อืมอ่าโอเคได้ละ ทีนี้เติมรำเติมเท่าไหร่รำ
ลำลำ
รำเท่าไหร่
หนึ่งส่วนไหม
หนึ่งส่วนก็แสดงว่า ทั้งหมดที่มีนั่นแหละนะครับที่เราเอามาเติมค่อยๆลงแล้วก็คนคนไปด้วย
อืม
ก็เห็ดปลาแดกนะ
ที่อาจารย์เปิดให้ดูกิโลกรัมละเท่าไหร่นะโบกาชิที่เขาขาย
หลายร้อย
ถุงละเท่าไหร่วันนั้น
ร้อย
เออนี่แหละ จักโลป่ะเนี่ยคือว่าในกะละมัง
ไม่กัน
เอาไปขายเปียงบ่าเนี่ย
ประมาณสิบกว่า
ประมาณสิบโลได้
เกิน
สิบกว่าไงครับ
นั่นนะ
สิบโลกับอีกสิบแปดโลอย่างนี้ป่ะ
มาใส่งานอายอีกค่ะ ก็ไม่เห็นให้มัน
นี่แบบว่าเอาคอนเทนต์แบบคนนี้กูเรียนรวมไลฟ์ก็สู้ไปว่าเท่านั้น
อืม
เอาคือเนี่ย
สรุปมาเอาคอนเทนต์กันวันนี้
ทีนี้ถ้าไอ้สูตรที่เขาทำขายอ่ะเขาก็จะมีแค่ตัวรำ มีตัวรำแล้วก็มีแกลบเขาจะไม่ใส่ขี้วัว
ก็เอาสอบ
ลงกลางๆ
แค่นั้นเอง
ใหญ่
ขายได้แพงเฉยเลยเห็นไหม
เอาไปทำอะไรบ้างเนี่ยครับ
เอาไปเป็นหัวเชื้อในการหมักพวกขยะเศษอาหารหมักปุ๋ยปรับปรุงสภาพดิน
เราจะไปขายให้ใครล่ะครับ
เราก็จะแจก
ถ้าเราทำเอง
กลับบ้าน
เราจะเอาไปใช้เอง
เอาไปใช้เองเอาไปขาย
เราไปปรับปรับสภาพดินได้ใช่ไหมครับนี่
เอาไปปลูกเรียบร้อยอีกแหละ
อืม
รายงานด้วยนะว่าโตหรือไม่โต
อืม
ปลูกแล้ว
โอ้เป็นผู้มองเห็นอนาคตตัวนี้ ก็เรียนครูมาเนาะแม่นบ่ คิดว่าเจ้าของที่สอนเด็กหน่อยสอนจั่งใดแม่นบ่ อ่าคนไป แล้วเขาบอกให้ทำอะไรอีกในสูตร เติมรำแล้วยังไงต่อ
วิธีที่หนึ่งเข้าเริ่มวิธีเลยวางวัสดุที่ผสมแล้วบนพื้น
อ่า
หนาสิบถึงยี่สิบ
ก็จะเป็นเรื่องของการ หมักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เราเป็นคนขี้เกียจเราจะไม่ตั้งกองเราจะไม่อะไรนะเราก็จะเอาใส่กระสอบกลับเหมือนเดิม แล้วเราก็จะหมักในกระสอบ เวลาเราหมักปุ๋ยถ้า มันจะมีอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้เลยว่าปุ๋ยเราจะใช้ได้หรือเปล่านั่นก็คือความร้อน ถ้าเราผสมทุกอย่างลงไปแล้วมันเริ่มมีความร้อนเกิดขึ้นแสดงว่ามัน work แน่นอนนะครับ
ฮ้อนบ่ซิ
ร้อนเหนื่อยเหงื่อออก
อันหนาว่าถูก
มันต้องทิ้งไว้ก่อนไม่ใช่
หมายถึงปุ๋ยร้อนนะไม่ใช่เราร้อนเราเนี่ยร้อนแน่นอนเพราะเราเหงื่อออก เพื่อนก็จะว่าเจ้าบ่ฮ้อนดอกพ่อใหญ่เจ้ามีแต่ยืนพาก ข่อยนี่ฮ้อนนี่ผู้คนนี่ โอ้ยสุดยอดอ๋อโป่ง
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
นี่นะเฮ็ดดีแล้วนี่ว่าสุดยอดเลยนี่
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
จ้างได้จ้างได้
นี่แหละเจฟเรียนจบแล้วอนาคต
เออ
เออ
ผสมแล้วนี่แหละขาย
ไปเฮ็ดขายติขาย
แม่น
อืม
จะสิซื้อบัดสู้ก็มาซื้อคนละ
กู
โอ้ยคนไทยมีตั้งเจ็ดสิบล้านคน
สามร้อยโล
อืม
ออกหุ้นกัน
ซื้อแน่นอนแหละสิบคน
เออ
ออกเงินกันเฮ็ดเอา
ย่างหน่อยนะห่างบ้านมึงก็มาถามแล้วล่ะเห็ดอย่างปะขอสื่อแน่
อืม บ่บ่บ่
เอ้
อันนั้นเป็นหน้าที่ของเราเด้ข้างบ้าน
ยขอ ตัดคำว่าซื้อออกหรือเปล่า
เที่ยเขามาจอบเหรอจอบเบิ่งเขาเฮ็ดจั่งใดเขา
บ่บ่
จอบสูตร
ไปขาย
ขอขอจักถุงเนี่ยขอจักถุงเนี่ยจังซี่อืม
เออ ขอแน่เหรอว่าตัดคำว่าซื้อออกไป
แบ่งข่อยจักหน่อยแน่ เซฟสิบ่
มีฟรีเหรอ
อ่า
แต่แล้วครับ
ใส่สอบ
ทีนี้ก็เอาใส่กระสอบ
สอบมันดีกว่า
หากระคุ
ใช่ได้ใส่หมดเลย เราจะไม่ใส่เต็มกระสอบเลยใส่แค่ครึ่งกระสอบ
สอบนั่นเปื่อยไทยนี่ออกบ่แล้วเอาสอบนี่ใส่
นั่นกระคุ ขวามือหายเด้อหายเด้อ
อืม
อ่ากรอกลงถุงนะครับ
เดี๋ยวคอนเทนต์เลย โอ้ย
เอาครึ่งหนึ่งเด้อ
เราจะกรอกประมาณครึ่งนึงหรือว่าเกินครึ่งนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็จะมัดปากแบบพออยู่ๆแล้วก็เราก็จะวางตราบไว้กับพื้น ถ้าเราทำเยอะเราอาจจะวางไว้บนชั้นก็ได้นะครับ
เจ๊ตีก่อนก่อนแน่ๆเออ
มันก็เหี่ยวออกคือเก่า
บ่เฮีย รักนี่
เอาใส่ไหมจัดมาเลยนี่
มันมันสีงามเนาะ
หากมันสิสั่น
เบาๆก็ได้พ่อเอ้ย
สรุปมาหอดเหี่ยวแตกแสบ
อืม
นี่ครับนี่คือการโชว์ลีลาการมัดนะครับของตัวแทนจาก จากบ้านใดก็
เชียงใหม่ค่ะ
บ้านเชียงใหม่ อ่าเป็นสาวเมียงเหนือนะครับ จริงๆอยู่เหนือเมียง อ่าลองสาธิตการกลับหน่อยสิหมักไว้แล้วเวลากลับทำยังไง
ขึ้นมาละ
เออนั่นแหละนะครับเวลาหมักมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นเราก็ต้องกลับแบบนี้นะครับ ใช่วางไว้เปๆนั่นแหละ ก็ประมาณ สามวันห้าวันเจ็ดวันใช้ได้นะครับแล้วแต่ว่าเชื้อเรา มันดีขนาดไหน ถ้าถ้าเป็นเชื้อขยาย ที่แบบเพิ่งขยายสดๆแล้วมาทำเลยมันจะเป็นไวแต่อันนี้มันเป็นเชื้อที่มันอยู่ในขวดนานละก็อาจจะนานหน่อยอาจจะห้าวันเจ็ดวันประมาณนั้น
แบบอาจารย์ครับน้ำน้ำพวกนี้แหละครับน้ำปลาแบบเราเลย
อ่าทีนี้อันต่อไปเนาะทำยาไล่แมลง